สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้าที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันเนาะมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้าวันศุกร์วันที่19เดือน4เดือนเมษาจ้าสำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวันที่18สำหรับวันที่18นี่แนวทางของเฮาพลาดไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆจ้ารอบเช้าจะเด่นอยู่ที่43วิ่งรูด ผลของรอบเช้าจะ087ล่าง07สำหรับรอบเช้าของเฮาพลาดไปจ้ะสำหรับรอบเช้าแนวทางของเฮาไปเขานีวีเบิดเลยทั้งบนทั้งล่างจ้ะนีวีนี่คือแตก3ตัวบน3ตัวบนของนีวีจะ484เด่น4วิรุ4จับใส่48เต็มเต็มบน2ตัวล่างนีวีจะ41 41กับเขากันไปเต็มเต็มตรงตรงโอ้โหสำหรับนีวีปังพี่น้อง FC ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางของนีวีก็ยินดีด้วยอีกรอบหนึ่งจ้าสำหรับรอบบ่าย2กับ1วิ่งรูดพ้นจาก970ล่าง90สำหรับแนวทางนิเคอิบ่มีหยังเลยจ้ะมื้อนี้มีเลขอยู่แค่4ตัวจะมี8มี7มี9แล้วก็มี0เบิดเมื่อมีเลขแค่4ตัวสำหรับนิเคอิโอ้โหรอบเช้าก็70รอบบ่ายก็ยังมา70อีกมันจะลางออก90สำหรับรอบบ่าย2ตัวล่างรอบเช้าก็ยังมา70อีกเนาะโอ้โหเอาโอเคจำเมื่อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะจะสำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันศุกร์วันที่19จ้าช่วงนี้รู้สึกว่าแนวทางค่อนข้างสลับเด้อจ้าเวลานิเคอิปังห้างเซ็งสิบ่ค่อยปังเวลาห้างเซ็งปังนิเคอิบ่ค่อยปังอย่างวันที่18เมื่อวานนี้นี่แนวทางหุ้นห้างเซ็งของเฮาถือว่าปังเต็มๆทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายรู้สึกว่าสายหุ้นนี้สองหุ้นนี่รู้สึกว่าค่อนข้างสลับกันนิดหนึ่งเวลาแนวทางอีกแนวทางหนึ่งปังค่ะอันหนึ่งสิบ่ปังอีกแนวทางหนึ่งบ่ปังแนวทางหนึ่งก็สิปังมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแอดจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรเนาะจ้ะเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้ะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจ้ะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ปะปนกันไปเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้10วิ่งรูดสำหรับ0แทบสิบ่มีตัวจับคู่มีแต่ตัวเดิมๆ 10 วิ่งรูดจ้ะสำหรับจับคู่1มีตัวจับคู่มี18 14 19 17 13สำหรับเด่น0วิ่งรูด0มี 01 08 04 03 09เมื่อวานนี้ อันนี้คือ09เนาะเบิ่งออกอยู่เนาะจ้ะสำหรับเด่น0วิ่งรูด0จ้ะ01นี่คืออยู่นี่เลยจะจับคู่0มี01 08 04 03 09จ้ะสำหรับ07เมื่อวานนี่ออก2เด้งเมื่อนี้ขอตัดทิ้ง ไปละกันเนาะจ้ะ ว่าที่สิมา07ตัวเดิมอีกสำหรับรอบเช้าจ้ะนี่เคอีรอบเช้ามื้อนี้ระวังเบิ้ลไว้อีกนิดหนึ่งจ้ะคือ00สำหรับนี่เคอีรอบเช้าจ้ะ ระวังเบิ้ลเลขเบิ้ล00ไว้นิดหนึ่งจ้ะถ้ามักถ้าชอบเลขเบิ้ล00ก็ตามได้จ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบเลขเบิ้ล00ก็คือปล่อยผ่านได้จ้ะ สำหรับรอบบ่าย43 4มี49 47 41 48ตามด้วย40 3มี38 30 37 39 31สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าตัวเน้นขอเน้นไปที่รอบบ่ายขอเน้นไปที่39 31 47 48 03 09 18 17ละกันจ้า ระวังเบิร์น00จ้าสำหรับรอบเช้าของเฮาจ้า นี่คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่19วันศุกร์ตามนี้เลยจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แก้ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้าเมื่อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ะสำหรับแนวทางก็คือแอดจอยก็มีให้หลากหลายแนวทางจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า